สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอมขามครับ กับรายการ เจ ซี Phoenix การเกษตร on tour ตอนนี้เรา on tour มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีบ้านบึงครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องการตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนเล็กนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับเจ้าของร้าน เจ ซี Success สาขาหนองไผ่แก้วด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมพีพีครับ
ครับผม อันนี้เจ้าของร้าน เจ ซี Success สาขาหนองไผ่แก้วนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็อยู่กับคุณทรด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ผู้จัดการที่ดูแลอยู่ที่สวนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งทุเรียนก่อนนะครับหลายๆคนบอกว่าต้องรอให้มันโตก่อนแล้วค่อยแต่งจริงๆเข้าใจผิดนะครับ ทุเรียนจริงๆต้องแต่งตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย เราจะได้จัดทรงกิ่งเขาได้สวย
ค่ะ
นะครับหลักๆเลยทุเรียนนะครับต้องมีตรงนี้ตรงกลางสุดเขาเรียกว่ากิ่งประธานนะครับ กิ่งประธานเนี่ยต้องเลี้ยงให้ใหญ่ที่สุด เพราะกิ่งประธานเนี่ยจะเป็นตัวที่จะออกกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นไปเป็นชั้นๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตามสูตรใหม่ๆเนี่ยมีสัก ห้าหก ชั้นเนี่ยเขาก็พอแล้วครับ ชั้นละประมาณสัก สี่ห้า กิ่งก็พอ คราวนี้ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆสำหรับทุเรียนก็คือ ถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งเลยดูอย่างกิ่งเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้แต่งเลย มันจะมีกิ่งที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้กิ่งที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ มันโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะดันแล้วมันจะมาแข่งกับกิ่งประธานแบบนี้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องคอยตัดแต่งตรงนี้ออกนะครับ
ค่ะ
อ่าเอาตั้งแต่ข้างล่างเลย อย่างข้างล่างเลยเนี่ยถ้าต่ำเกินไปเขาไม่เอาเลยนะครับ ต่ำเกินไปนี้ไม่เอาเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าต่ำเกินเนี่ยครับไว้ลูกหรือว่ากิ่งที่ลงไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับ ก็อันนี้จริงๆข้างล่างเอาออกไปบ้างแล้วนะครับถ้าสำหรับผมจริงๆตรงนี้ก็ยังต่ำไปหน่อย <laughs> นะครับ แต่เนื่องจากบริเวณด้านข้างเรามีบริเวณพื้นที่เราก็จะเอาไว้หน่อยก็ได้ แต่ถ้าพื้นที่ถ้าว่าราบเสมอเลยอะถ้าราบเสมอเลยไม่มีอยู่ด้านล่างได้ก็จะต้องเอากิ่งสูงขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เราต้องคอยแต่งตรงนี้ออก ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้มันมีกิ่งใหญ่ตรงนี้ เพราะถ้ามีกิ่งใหญ่ปุ๊บมันจะดันขึ้นทำให้กิ่งไม่สวยนะครับอ่าถ้าเราแต่งแบบนี้มันก็จะกางออกเห็นไหมครับ มันจะกางออกสวยเลย การแต่งก็คือหลักการคือข้างในต้องโปร่งนะครับ ต้องโปร่งแบบนี้เพื่อให้แสงส่องได้
ค่ะ
แล้วก็ลมโกรกได้ เพราะถ้าแสงส่องไม่ได้ ลมโกรกไม่ได้ เชื้อราก็จะเข้า แล้วก็เป็นที่อยู่ของแมลงด้วยนะครับอ่าจะสังเกตพอเราแต่งปุ๊บตรงนี้ พอยอดตรงนี้หนักๆมันก็จะกางมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทุเรียนที่สวยเลยต้องกางออกไปแบบนี้ กางแขนออกไป เวลาไว้ลูกเราก็จะไว้ใต้นี้เลย หนึ่ง สอง สามไล่มาเรื่อยๆตรงนี้อ่าถ้าเป็นกิ่งประมาณนี้เขาก็อาจจะออกเอากิ่งกิ่งตรงนี้ออกประมาณสักครึ่งหนึ่งอ่าแบบนี้กำลังสวยเลย อ่าส่งปลายนี้เดี๋ยวยอดหนักๆเขาก็จะกางมาเอง อันนี้เช่นเดียวกันครับ จะสังเกตอ่าลองดูใกล้ๆก็ได้ ตรงนี้ถ้าเราไม่เอา สองสาม กิ่งนี้ออก มันก็จะดันขึ้นเรื่อยๆ หลายๆสวนที่เราไปนะครับ มันจะดันขึ้นมาสูงมาก พอดันขึ้นมาทำให้กิ่งพวกนี้ไม่สามารถขยายได้ เราก็ต้องคอยเขาเรียกว่าแต่งกิ่ง การตัดไม่ควรชิดไม่ควรชิดให้เหลือไว้สักนิดนึง นะครับ เผื่อถ้ามันเน่าหรือมันเสียเราจะได้ตัดเพิ่มได้ อ่า นี้พอตัดออกปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นเป็นทรงละ อ่าอันนี้ออกนิดนึงนะครับ นะครับ หลักการเดียวกันเลย ตัดให้มัน คืออันนี้เห็นไหมครับ นี่คือกิ่งประธาน กิ่งหลักเห็นไหมครับ กิ่งหลักก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามันมีแง่มออกมา เป็นแง่มหนังสติ๊ก หรือเป็นกิ่งข้างที่แยกออกมา เราตัดออกหมดเลย เลี้ยงแค่กิ่งเดียว อันนี้ก็กิ่งเดียวเห็นไหมครับ อันนี้ก็กิ่งเดียว คราวนี้มันจะใหญ่ จะสังเกตถ้าเรานับ อ่า ซ้ายขวาหน้าหลังเห็นไหมครับ กิ่งแต่ละกิ่งมันจะไม่ไม่ซ้อนทับกัน ถ้ากิ่งขนานกัน เช่น มีกิ่งอยู่อยู่ขนานกันตรงนี้เราก็ต้องเอาออก ให้เหลือแค่กิ่งเดียว อ่า อันนี้สวยละ วันนี้เท่าแก่เจ้าของร้านมาช่วยเองเลย <laughs> มาช่วยตัดแต่งให้เลย เพราะว่า เท่าแก่ประสบการณ์เยอะแล้ว เพราะว่าไปดูมาหลายสวนเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่จริงๆต้นนี้ถือว่าทรงสวยแล้วนะครับ ทรงสวยคือมันกลางกลางออกมาดีอยู่แล้ว เดี๋ยวลองไปดูบางต้นที่ว่าทรงมันไม่ค่อยสวย ถ้าทรงไม่สวยก็จะแต่งยากหน่อย แต่ถ้าทรงประมาณเนี้ย ถ้าถ้าต้นประมาณเนี้ย อ่า มาดูดูกิ่งนี้ดีกว่าครับ กิ่งนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดู จะสังเกตว่ากิ่งทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแง่ม แต่ตรงนี้มีแง่มละ อ่า คุณทอนมาใกล้ๆก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้มีแง่ม ถ้ามีแง่มแบบเนี้ย ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะใหญ่ไปสองอัน
ค่ะ
ไม่สวยนะครับ เลี้ยงยากแล้วก็กิ่งก็จะเล็กด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ อย่างนี้ออกอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ย อ่า เราก็ดูเลย อันนี้มันห้อยลงไปหน่อย อันนี้จะห้อยตั้งขึ้น เราก็เอาเอาเหลือไว้อันเดียว เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะใหญ่เอง อ่า นี่ก็จะใหญ่เอง นี่ลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกัน พอมาปุ๊บ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นแง่ม ถ้ามีแง่มนี้ต้องเลือกเลย อ่า อย่าง อย่างกิ่งด้านเนี้ย มันจะไปพันด้านนี้ เห็นไหมครับ เขาก็จะเอาออก อ่า เนี่ยสวยละ มันก็จะเป็นอย่างนี้มาเลย อ่า เดี๋ยวพอยอดหนัก อันนี้มันยอดหนักอยู่แล้ว <laughs> ชุดนี้ดู ดูครับ ท่านผู้ชม ชุดนี้ใบใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ห้อย อันนี้ก็เลยยืดเป็นคืบ นี่คือระยะสมบูรณ์ละ พร้อมโต พร้อมโต นะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ข้าง ข้างในนี้ก็ให้โปร่ง เพราะใบ ใบที่สังเคราะห์แสงคือไปที่ปรุงอาหาร จะทำงาน แต่ด้านในถ้าไม่โดนแสงคือหนึ่งคือกินปุ๋ยเปล่า
จ้ะ
นะครับ แล้วก็ใบพวกนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ ให้ใส่บริเวณรอบโคน เดี๋ยวเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็จะย่อยไปเองเลย นะครับ จะย่อยไปเองเลย พวกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยไปอีกต่อหนึ่งนะครับ อ่า โอเค อันนี้พอได้แล้วครับ อันนี้สวยแล้ว อันนี้ก็เนี่ยซอยๆข้างในเนี่ย เดี๋ยวพออีกสักเดือนมันก็อาจจะมีแตกๆมาบ้างก็ซอยๆข้างในออก อ่ะนี่เห็นไหมครับ มันก็จะทรงก็จะสวยเนี่ยเป็นแต่ละกิ่ง เนี่ยไว้ลูกได้เลย
ค่ะ
อ่ะอันนี้ต้นนี้แต่งไม่ยากนะครับ อันนี้ซึ่งก่อนแต่งก็พุ่งอยู่แล้ว <laughs> ดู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 ยอดเขาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยออกไปประมาณเกือบเมตรเลย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งก็พุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวพอแต่งปุ๊บพวกนี้จะใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เพราะแทนที่จะต้องเลี้ยงหลายกิ่งก็จะเลี้ยงเฉพาะกิ่งหลักๆจำเป็น
อ๋อ
สองก็คือใบก็จะชุดใหญ่ขึ้น
จ้ะ
อันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณาเพราะอาจจะดันนี้ละ
ค่ะ
<laughs> อันเนี้ยเนี่ยจริงๆเห็นไหมครับ ปกติมันต้องยื่นงี้ แต่พอมันนี้มันเริ่มหลบแสงละ เพราะว่ามันมันติดต้นนี้
ค่ะ
ตรงนี้เหมือนกันอ่าดูลักษณะต้นนี้ครับ เริ่มเริ่มมีแง้ม มีแง้มแข็งตรงนี้ก็ต้องเอาออกหน่อยเนี่ยใหญ่นะเอาออกเลย ให้ให้มันไปทางเดียว แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องคุยกับทาง เฒ่าแก่ว่ายังไงดี เพราะทุเรียนมัน
ไม่ตัดไม่ตัดเลยนะ
อ่ามันมันชนเลยเห็นไหมครับ
จ้ะ
ปกติเห็นไหมทางฝั่งนี้ไม่มีอะไรกันมันจะไปเลย เนี่ยมันจะเลื้อยยาว
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยครับ อันนี้เมตรกว่าแล้วนะ อันนี้เมตรกว่าสำหรับต้น
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะครับ ยังประมาณปีนี้ไหม
ก็ จะสองแล้วมั้ง
อ่า จะเข้าสองปี
ค่ะ
อ่า จะเข้าสองปีเนี่ยครับ ดูโคนเขาใหญ่แล้วก็กิ่งออกมาเกือบเกือบเมตรกว่าละ อ่า แค่นี้เองครับ ที่เหลือก็ป้องกันเรื่องแมลงอย่างเดียว
ตอนหนูมา ปีแรกนะต้นยังเล็กนิดเดียวนี่
อืม
นี่ขวบปีหนูแล้วมาอยู่มาอยู่นี่นะ
อ่าอ่าก็คือปีกว่าๆเกือบสองปี
ค่ะ
นะครับ ก็เนี่ยครับ สูงของพี่พีพีสูงเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็ประมาณอ่า
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่า ครับ อันนี้ อันนี้ช่วงยืดที่ใหม่ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเป็นฉัตร อันนี้ก็จะหมุน ตรงนี้ก็จะหมุนเป็นซ้ายขวาหน้าหลังไป
ค่ะ
ขึ้นเป็นฉัตรไปเรื่อยๆ
จ้ะ
คราวนี้เขานับฉัตร นับฉัตรยังไง เนี่ยครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยนับเป็นหนึ่งฉัตร ขึ้นมาอีกชั้นก็เป็นฉัตรที่สอง ฉัตรที่สามไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้จริงๆยังยังถือว่าเยอะนะ ถ้าบางที่ สวนใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะไว้แค่สี่ห้ากิ่งพอ <laughs> หนึ่งสองสาม สี่เนี่ยพอละ อ่า อย่างกิ่งนี้จริงๆผมว่าในใจผมว่ามันเล็กแล้วมันต่ำไปหน่อย งั้นขออนุญาตนะ เอาออกเลยดีกว่า เพราะว่า ต่ำไปหน่อย อ่า เนี่ยเขาเนี้ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สี่กิ่งเนี่ยพอละ
ค่ะ
ห้ากิ่งเนี่ย อันนี้แถม
ค่ะ
แล้วนี้ขึ้นมาชั้นสอง ถ้าไม่ชนกันไม่เป็นไรครับ อย่าให้กิ่งชนกันกิ่งชนกันคือ
อ๋อไม่ให้กิ่งชนกัน
อ่า ถ้ามันขนานกันอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อไม่ได้
อ่า ไว้ลูกไม่ได้ ต้องเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่ง
จ้ะ
แต่นี้ดอยดีหน่อยคือมันไม่ชนกัน เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อันนี้ประมาณ ยี่สิบ กิ่งละ <laughs> ที่ ที่สวยๆใช้ได้นะ
จ้ะ
อ่า จริงๆสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก็พอแล้วครับ แล้วก็ตัด
กิ่งมันอ่ะ
ตัดยอดให้ออก ออกข้างเลย อ่า
ถ้าตัดยอมจะออกข้างหมดเลย
ใช่ มันก็จะออกข้างสวย ดูแลง่าย
จ้ะ
สูงเกินนี่ฉีดยายาก แต่งกิ่งยาก
ค่ะ
ดูแลพ่นยาอะไรเก็บลูกโยงลูกก็ยาก นะครับ อันนี้ก็คือหลักการแต่งกิ่งเบื้องต้น อันนี้ต้นง่ายนะ ยัง ยังกิ่งไม่ซ้อน เดี๋ยวลองไปดูต้นที่มันกิ่งซ้อนๆ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องการแต่งกิ่งไปอีกทีหนึ่ง